เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมา preview นะครับผม skill ของ Kale นะครับผมโอ้โหคือแบบ แบบจะบอกว่าไงดี ร่างร่างแรกแม่งดูแบบโบลี่ก็คือโบลี่แหละแต่ร่างร่างข้างล่างนี่โอเคนะเคยดูแบบเป็นผู้เป็นคนหน่อยผมไม่ค่อยชอบนะไอ้ร่างที่แบบตาขาวอ่ะ นะครับผมก็มา เป็นตัวละครตัวโดคังอ่าล่าสุดนะครับผมที่เข้ามาในเซิร์ฟ Japan นะผู้เล่นเซิร์ฟ global ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะก็เดี๋ยวคงจะมีกิจกรรมมาให้ไปเล่นเซิร์ฟ global แหละก็มาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับแล้วก็จะมาดู skill แล้วก็มาวิเคราะห์ไปด้วยกันเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เก่งขนาดไหนนะครับผมแต่บอกเลยว่ามาอย่างนี้มันต้องมันต้องเก่งแหละคือถ้าไม่เก่งนี่ บอกได้คำเดียวครับอนาถมากๆเลยนะครับมาดู Leader Skill ก่อนเลยนะครับนำจักรวาลที่หก Transformation Boost นะครับผมคีบวกสามทุกอย่างบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผมแล้วก็บวกเพิ่มอีกอย่างละสามสิบนะครับผมอ่าตามตัวละครแคท จักรวาลต้องรอดนะครับแล้วก็ Full Power อืม อืม Transformation Boost อะผมว่าโอเคดีนะมีตัวเก่งๆเยอะนะครับแต่จักรวาลที่หกอ่ะโอ้โหยังตึงเลยนะครับยังตึงเลยนะครับแคทก็แคทเฉยๆนะดูแล้วแบบอาจจะแอบ แอบจัดทีมยากนิดนึงนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมมาดูถ้าไม่ตายนะครับ ถ้าไม่ตายเพิ่มพลังโจมตีโอ้โหเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม Attack เพิ่มพลังโจมตีหนึ่ง turn นะครับผมเพิ่มแค่นั้นเลยนะไม่มีอะไรอื่นเลยเหรอเออดีเว้ย Passive Skill บ้างนะฮะ Passive Skill นะฮะ Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้าโคตรเยอะเลยเพื่อนก็มันอย่างน้อยมันต้องมีเลขหกเนาะให้มันดูแบบเป็นจักรวาลที่หกอะไรประมาณนี้นะฮะหนึ่งร้อยหกสิบนี่คือก้อนแรกเลยนะให้เพื่อนคิดว่าเลยหนึ่งร้อยหกสิบนี่คือก้อนแรกเลยครับโคตรโคตรเยอะเลย นะครับผมแล้วก็ยังจะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไร มีโอกาสนะครับผมโจมตีเป็น critical นะครับมีโอกาสอย่างสูงเลยนะใช้คำว่าอย่างสูงที่จะโจมตีเป็นไม่ใช่ critical โจมตีเป็นท่าไม้ตายนะครับผมเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับผมทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายนั่นเองนะครับเอาง่ายๆคือมันเป็นตัวที่ มันต้องยิงยิงท่าไม้ตายก่อนเพื่อเข้าใจไหมแล้วมันก็มีโอกาสอย่างสูงนะที่ยิงท่าไม้ตายซ้ำอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะมีความสามารถในการลด damage ที่ได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้จะใช้ได้ความสามารถนี้จะติดก็ต่อเมื่อตัวละครตัวนี้ครับทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายซ้อนทับสูงสุดได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเท่ากับว่าหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดตัวนี้ยิงท่าไม้ตายเยอะมันจะได้ความสามารถในการลด damage ที่ได้รับลงก็ค่อนข้างที่จะ แทงไปในตัวนะแต่ถ้าเกิดเท่าที่ผมอ่านนะหมายความว่าเราต้องยิงท่าไม้ตายก่อนเพื่อนๆ คือมันก็ก็คือไม่เหมาะไปตำแหน่งแรกถ้าเกิดผมแบบแปลผิดหรือเข้าใจผิดผมขออภัยด้วยแล้วกันเนาะถ้าดูอย่างเงี้ยก็อาจจะแอบตึงอยู่นะคือต้องยิงน้อยต้องเราต้องยิง ยิงท่าไม้ตายก่อนแล้วอยู่ในตำแหน่งที่สองอ่ะผมว่ากำลังดีมากๆเลยนะครับผมตำแหน่งที่สองคือ work มากๆเลยสำหรับ Kale ตัวนี้นะครับผมมาดูเยอะหมดนะเยอะหมดนะ เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโอกาสเกรดนี่คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพื่อนที่จะเป็นท่าไม้ตายนะครับ เมื่อมีจักรวาลที่หกอยู่ในการโจมตีนั้นโอ้โห คือแบบออกแบบมาแบบนี้หมายความว่าถ้าเกิดคุณไม่เอาไปเล่นในกับจักรวาลที่หกเนี่ย ผมบอกเลยนะ เสียของ คือ คือให้เห็นผมเห็นความสามารถแค่นี้ผมก็รู้สึกแบบ โอ้ปวดหัวแล้วอะ คือตัวเป็นตัวละครที่ถามว่าดีไหม มันดีแหละ มันค่อนข้างที่จะ damage แรง ค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่ง แต่มันติดว่า เพื่อนๆคิดดูนะ ถ้าเกิดเราไม่มีจักรวาลที่หกอะ damage ก้อนที่สองเราหายไปเยอะมากเลยนะเว้ย คือหนึ่งร้อยหกสิบเลยนะเพื่อน เกรดที่เป็นท่าไม่ตายด้วยนะครับ คือหนึ่งร้อยหกสิบนี่เยอะมากๆนะครับ แต่ต้องมีติดที่ว่าต้องมีจักรวาลที่หกอยู่ในทีมด้วยนะครับ ก็ มันทำให้เวลาเราจัดทีมเราแม่งต้องมีจักรวาลที่หกอยู่ในการโจม ไม่ได้แค่อยู่ในทีมอย่างเดียวนะ ต้องอยู่ใน rotation นั้นด้วย มันจะเพิ่มความยากเข้าไปอีกนะครับ แต่รับรองเลยว่า damage ของ Kale เนี่ยจะ boost แบบแรงมากๆเลยนะครับผมเนาะ โอเค มาดู Active Skill คือแปลงร่างนะครับ ผมจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมีคาลิฟูล่านะครับผมอยู่ในทีมนะครับผม แล้วก็ใช้งานได้ใน turn ที่สี่ขึ้นไปนะครับ หรือว่าตัวละครเนี้ยทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายหกครั้งขึ้นไปในการต่อสู้ก็จะแปลงร่างได้นะครับ link skill อะไรนี้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ไม่ใช่ดีแบบดีเลยนะ ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็แต่ทีมที่อยู่เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยสำหรับ Kale ตัวนี้นะครับ มาดูหลังจากแปลงร่างบ้างนะครับ หลังจากแปลงร่างนะครับ ก็จะทำการ stack พลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับหนึ่ง turn เท่านั้นนะ แล้วก็โหมีโอกาสปานกลางที่จะเป็น critical นะครับ ดีนะครับ เพราะว่าตัวละครเป็นตัวสีฟ้า มีโอกาสติด cri ด้วย เจ๋งดีเลย ใช้คำว่าดีเลยนะครับผม มาดู passive skill นะครับ อ่า เริ่มต้นนะครับ มีพลังป้องกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน เอ้ย เดี๋ยวนะ โทษที มีพลังป้องกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หก turn นะครับ มัน มันทำมาทำไมว่า หก turn ไม่เป็นไรครับ อ๋อ โอเค ก้อนแรกคือบวกพลังป้องกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ปรากฏตัวมา หก turn นะ แล้วก็ โอ้ Attack and Defense บวก โอ้โห สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ แม่เจ้า มันบวกเยอะจังวะ โอ้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อน เท่ากับว่าพลังป้องกันอะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใน หก turn ที่ออกมา และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ จะทำการโจม เออ ไม่ใช่ดิ เพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ขอเรียกเลยการันตีเลยนะว่าจะตีสองรอบแน่ๆนะครับ แล้วคุณก็ไปลุ้นเอาในสองรอบนั้นนะมีโอกาสปานกลางนะครับผมที่จะเป็นท่าไม้ตายก็ต่อเมื่อตัวละครนี้นะครับยิงท่าไม้ตายนะครับผมก็ลุ้นได้เลยลุ้นติดได้เลย ผมใช้คำว่าลุ้นติดได้เลยนะดีนะฮะอันนี้ดีนะฮะหลังแปลงร่างโอเค แล้วก็ต่อมาครับมีโอกาสอย่างสูงที่จะ guard all attack ว้าวคือโอกาสอย่างสูงนี่คือแยกออกจากทุกสิ่งเลยนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครทั้งสิ้นเลยนะครับแยกเลยมีโอกาส high เลยนะที่จะป้องกันการโจมตีนะครับแล้วก็จะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม turn เมื่อตัวละครตัวนี้โดนโจมตีนะครับ แล้วก็จะโอ้ guard all attack เลยเหรอ แล้วบวกพลังป้องกันอีก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อมีอ๋อ เมื่อมีจักรวาลที่หก อยู่ในการโจมตีนั้น อ๋อ ตัวแรกเน้นโจมตี ตัวที่สองเน้นไปที่การป้องกันครับ อืม งั้นกูรีบแปลงร่างเลยแล้วกันนะ เออ อืม คือโดยรวมอ่ะ ผมให้คะแนน ประมาณเจ็ด ที่ให้คะแนนประมาณเจ็ดเพราะอะไร เพราะผมรู้สึกว่าเนี่ยตั้งแต่อ่านมาเนี่ยผมก็คิดไปในหัวแล้ว คือมันเป็นตัวที่ต้องเล่นกับจักรวาลที่หกว่ะ คือถ้าไม่มีจักรวาลที่หกในการโจมตีนั้นน่ะ มันทำให้อะไรหลายๆหลายๆอย่างของตัวละครตัวนี้มันดู drop ไป อันนี้ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะ ผมรู้สึกว่า มันเลยทำให้ตัวละครนี้มันดูแบบดู drop ไปเยอะเลยว่ะ นะครับ ก็จัดทีมอาจจะตึงนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ตึงมากหรอก เรารอพวกจักรวาลที่หก อี ซี เอ อ่ะ เอ่อ Kale ตัวนี้น่าจะเก่งมากๆเลย แล้วก็เป็น key หลักของทีมนี้นะครับผมเนาะก็มันมี guard all attack ด้วยนะครับ คุณแค่คุณคิดว่าคุณต้องมีจักรวาลที่หกอยู่สักประมาณ สามสี่ ตัว เพื่อให้ Kale แม่งสมบูรณ์แบบนะครับผมเนาะก็ แอบใช้ยากนะ ในความที่ผมแอบใช้ยากนะครับแอบใช้ยากแต่ความสามารถก็ดีให้มันเจ็ด อืม ถ้าคุณไม่ได้จักรวาลที่หกด้วยผมเหลือเจ็ดนั่นแหละเออเจ็ดนั่นแหละดีแล้ว แล้วก็อีกจุดหนึ่งสังเกตนะให้คุณดูเรื่องของพลังป้องกันเนี่ยพลังป้องกันมึงต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะครับห้าร้อยห้าพันเกือบหกพันน้อยกว่าเบจิต้าอีกมั้งใครบอกว่า Kale เก่งนะว่าโอ้โห Kale โคตรเก่งเลยนะโอ้โหแล้วไปดูพลังป้องกันมันดีอย่าลืมดูพลังป้องกันมันนะเว้ยพลังป้องกันโคตรน้อยเลยเพื่อน พลังป้องกันน้อยแบบ น้อยกว่าเบจิต้าว่าผมจำไม่ได้เบจิต้าข้างตู้โกคูอันนี้ผมไม่รู้จำไม่ได้นะแต่แบบโอ้โหคือพลังโจมตีเยอะจริงนะว่าแต่ดูพลังป้องกันโอ้โหพลังป้องกันมันจะน้อยไปไหนนะคือไม่มั่นใจเลยว่าจะรับตีนไหวหรือเปล่าร่างแรกเนี่ยน่ากลัวใช้คำว่าน่ากลัวนะฮะ เนาะก็แอบตึงนะครับโดยรวมก็ให้ประมาณเจ็ดแล้วกันคือถ้าคุณจะข้ามได้ผมก็ไม่ว่าเลยนะเว้ยตู้เนี้ยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางหน้าของเจฟีดกันบ้างดีกว่านะครับมีเจฟีดด้วยกับไออีกตัวหนึ่งอะที่หน้าเหมือนมันนะผมลืมชื่อไปแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับ เอาเลยครับเรามาต่อกันเลยกับเจฟีดนะครับโอ้โหแม่อย่างเท่เลยเจฟีดอย่างตึงเลยเพื่อนๆเจฟีดตึงมาก <laughs> ก็ไอเจฟีดกับไอฟรอสเนี่ยหรือฮาฮาเหวอะไรของมันเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะหน้าตามึงเหมือนกับอีเจฟีดเลยแค่เปลี่ยนสีนะฮะก็คือผมแม่งหาไม่เจออันนี้ก็ขอบคุณแอดมินด้วยนะครับคุณคาวินเหมือนเดิมนะครับที่แปลให้เราอีกแล้วนะครับก็มาดูเลยนะว่าทำอะไรได้นะครับก็มันเป็นตัวข้างตู้อย่าไปคาดหวังกับมันเยอะนะ อ่านำแคทอ่า transformation boost นะครับทุกอย่างหนึ่งร้อยสามสิบที่บวกสามนะครับถ้าไม่ตาย stack พลังโจมตีพลังป้องกันหนึ่ง turn นะครับผมแล้วก็มี unit ด้วย super attack ก็คือต้องมี เจฟีแหละอยู่ในการโจมอยู่ในเอ่อ rotation โจมตีนั้นนะก็จะเพิ่มนะการโจมตีแบบพิเศษเข้าไปนะครับก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันอย่างสูงเลยนะคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับแล้วก็ล็อก super attack ของศัตรูนะครับแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงที่จะ stun ศัตรูด้วยว้าว ดีดีนะครับต้องมีเจฟีอยู่ในทีมนะอย่าลืม แล้ว Attack Defense บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมแล้วก็จะเพิ่มนะครับโอ้โห ก็คือจะต้องยิงถ้าไม่ตายก่อนจะได้รับพลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่ม หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้ายังเถื่อนเลยนะฮะแต่แบบแต่มึงก็ไม่ควรไปอยู่ตำแหน่งแรก นะแบบเนี้ยคือโอ้โห คือโดนตีนก็ก็รู้เรื่องอ่ะเพราะมีแค่ก้อนเดียวคือแปดสิบนะฮะอันนี้ระวังเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็ซับ อ่า Cat Transformation Boost คีบวกหนึ่ง Attack and Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะได้รับ Attack and Defense นะครับแล้วก็มีโอกาสติดคีอีกอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เมื่อมีสมาชิกแคทจักรวาลต้องรอดโอ้ โห ก็เท่ากับว่าแม่ง combo กับ Kale เลยอะคือ Kale มันอยู่ในในนี้อยู่แล้วเว้ยโอ้โหใช้ได้นะใช้ได้นะผมว่าใช้ได้นะ sup ดีมากเลยนะเพราะเพิ่มโอกาสติด critical ด้วยนี้เพื่อนอย่าลืมนะดีโคตรเลยแล้วก็จะทำการโจมตีเพิ่มมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะเป็นท่าไม้ตายเมื่อศัตรูนะครับโดนเขาเรียกว่าอะไร โดนติดสถานะ Attack ลดลงอ่ะเออ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาสอง turn นะครับแล้วแล้วก็มีแล้วก็เมื่อต้องมีตัวละคร Transformation Boost นะครับอยู่ในการโจมตีด้วยค่อนข้างแอบใช้ยากอยู่ในความสามารถมันเนี่ย แล้วก็ได้รับพลังโจมตีบวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเมื่อเป้าหมายได้รับสถานะผิดปกติหมายความว่าอะไรหมายความว่าสถานะผิดปกติก็คือพวก Attack Down Defense Down Lock อะไรพวกนี้นะครับก็คือจะเพิ่มพลังให้กับ เจ Feed แล้วก็ Frost ตัวนี้เลย นะครับก็ ทำไมผมติดเรียก เจ Feed ป่ะ <laughs> เนี่ยก็ประมาณนี้นะกันมันเป็นตัวข้างตู้อ่ะเราก็อย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากเลยนะครับผมเนาะก็มันเป็นตัว damage อ่ะ ตัวข้างตู้อะไรก็ตามที่แม่งเน้นไปที่ damage อ่ะให้ระลึกไปเลยกันเพื่อนว่าโอกาสที่มันจะเฉิดฉายแม่ง จะไม่ค่อยมีหรอกนะครับ ไอตัวไหนที่เป็นตัวข้างตู้แล้วเน้นไปที่เรื่องของการป้องกันอ่ะอย่างเช่นปิกโกโลแดงอะไรเงี้ยที่เรารู้ว่ามันเก่งมีการ์ดออแท็กอย่างเงี้ยไอเงี้ยจะมีโอกาสได้แบบได้เอาลงทีมมากกว่าตัวที่แบบเป็นตัวข้างตู้แต่เสือกทำตัวแบบยิงแรงอะไรเนี้ยมันจะมีประโยชน์กว่าเว้ยอย่างหนูปังอย่างเงี้ยหนูปังโคตรมีประโยชน์เลยนะกับทีมของ เอ่อโกฮังของทีมปิกโลอันนี้โกฮังมีประโยชน์เอ้ยหนูปังมีประโยชน์มาก นะครับก็อย่าไปคาดหวังไอ้ตัวข้างตู้ตัวนี้นะฮะอย่างที่บอกเนาะ วิธีคัดแยกแบบตัวตัวซับง่ายๆเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับ <laughs> เจฟีดอีกแม่งก้นเหมือนเจฟีดเลย <laughs> ก็คือมันคือเจฟีดอีกจักรวาลนึงนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท่าไม้ตายกันบ้างดีกว่าว่า จะสวยขนาดไหนนะครับจะแบก กาชาปองของเดือนนี้ได้หรือเปล่านะครับมาดูกันครับผม โอเคครับผมมาดูท่าไม้ตายกันเลยดีกว่าครับไปครับ หน้าตาดูแบบ หน้าตาดูเป็นคนชั่วมากโอ้โหมึงต่อยผู้เฒ่าเต่าอีก นะครับผมคนเร็วๆอย่างนี้อย่าได้อย่าให้ได้มีที่ยืนในสังคมนะครับตบเด็กเตะหมา ยังไง ยังไง ยังไงอืม สมแล้วไอ้พวกตัวชั่ว <laughs> พวกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยยูเห็นอะไรอ่ะ ขอขอเอ๊ะ ทำไมมีท่ามึงทุเรศมากอีเจฟีด ท่าอีเจฟีดทุเรศมากเพื่อนๆ ดูดิท่าทุเรศมากเลย โอ้โหอีเจฟีด เออของจริงอันเนี้ย ตะกี้เจฟีดเขาทุเรศเลยอ่ะ อุ้ย โอ้โหท่ามึงแบบ <laughs> ท่ามึงแบบ <laughs> เออเอ้ยนี่คือเขาแบบทำแอนิเมชันขึ้นมาใหม่เลยด้วยหรือเปล่าวะจำไม่ได้มันมีท่านี้ด้วยเหรอวะในแอนิเมชันอะ อ้าว
限界超えて
เออกูรู้ว่ามีเสียงภาค
我を忘れるくらい力を絞り出してくれたんだな。さすが私の妹分だ。
อืม
あ
ของจริง
お待たせしました。姉さん。強くなった私を見てください。
ของจริง โกคูโดนยำเฮ้ยมันจะมีโอกาสเป็นโกคู โกคู ยู ไอ ตัวใหม่ปะวะ <laughs> เออ ฮะแค่นี้เหรอ <laughs> โอ้ยจบแล้วผมว่าไอ้เจฟีแม่งมีมสุดแล้ว ดูดิ <laughs> มันเฉยๆมาก รอบนี้ต้องบอกว่าเฉยๆมากเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนื้อสำหรับ ตัวกาชานะครับตัวล่าสุดนะครับผมเฉยๆมากเลยผมก็คงจะข้ามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวรอดูข้างตู้ก่อนคือข้างตู้ต้องว้าวในระดับหนึ่งเลยนะเว้ยเอาตัวแบบนี้มานะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับ Kale บ้างอยากจะเปิดอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเหมือนเดิมนะใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม